บ่ทันเบิด
เออ มันดีดไปแล้ว
บ่ทันเบิดอยู่นี่ สองโต โอ้ว่าน้ำนิ่งๆว่าสิบ่มีโตมีอยู่ เฮ้ยเบิ่งพายหางพี่น้อง เบย โอ้ย
ตัวใหญ่เหรอ
เดือดเดือด โอ้เบิ่งพายหาง
ป๊าด ตัวบักแอบ ตัวบักแอบ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับโอกาสดี มีพี่น้องมาหานะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เจอตัวจริง
อยู่บ้าน ใกล้ๆกันนะครับ เป็นจังได มาฮอดมาถึงแล้วเป็นจังได
ก็ สนใจครับพอดีเห็นที่เขาลงอยู่ในช่อง คนหาปลา ปลากระทิงเนี่ย ก็เลย ตามมาดูแกว่าแกไปดักมาแล้วนี้แกก็ได้นะฮะนี่โชว์ผลงานก่อน
ไปเบิ่ง
นี่
เกือบเสียหน้า <laughs> เกือบเสียหน้าวันนี้
วันนี้ได้มาก็เนี่ยตัวดีด้วยนะครับเป็นปลา ที่แม่น้ำนะครับ นี่ของแท้ครับสดๆนะครับปลาแม่น้ำนี่ฝีมือ คุณพี่นุ
<laughs> ความจริงนะครับมื้อนี้ บ่นูเกือบเสียหน้านะครับ <laughs> มันทีบ่เหมาะเลยนะครับพกโอ้ยจะสิใส่แบบใดนะครับ แต่ก็กู้หน้าได้นะครับได้โลนึงพอดี
โลหนึ่งโลดี
4 ลูก ก็ ถือว่าเป็นเกียรตินะครับที่ บ่คิดว่าสิมาฮอดมื้อนี้นะบ่คิดว่าสิมีคน
ที่ว่ามี FC
มาชอบเรื่องเดียวกันแบบนี้เนาะ นะครับ
เคมีตรงกันผมก็ชื่อนุเหมือนกันนะฮะนี่พี่เขาก็นุเหมือนกัน
เคมีตรงกัน ชื่อเหมือนกันอีกต่างหากนะครับ
ก็เลยก็อยู่อำเภอเดียวกันนี้ละก็เลยอ่ะขี่รถมาหาแกวันนี้
ขอบคุณหลายๆนะครับที่มาเยี่ยมมายามกัน
ครับครับครับขอบคุณครับพี่ครับผม
นะครับ
อันนี้ได้
ต้มใบมะขาม
ครับ
ต้มใช้ใบมะขามอ่อน
นี่แหละนี่แหละนี่แหละที่ผมต้องการ
นะ <laughs> ครับ หายไป 3-4 มื้อนะครับ มาดูหายไปเพราะว่า น้ำขึ้นพี่น้อง <laughs> โอ้ น้ำว่าจะใส่บุนะครับ ท่านอาจารย์ครับพญาอ้นหลอบหายไปน้ำนะครับ ยังเอาบ่ทันใดเลย 3-4 มื้อแล้วบ่ทันลงนะครับ โอ้ยสิแนวใดเด้อบัดนี้ พี่น้องก็ถามบ่หนุ่มมาหลายๆนะครับว่า ใส่เหยื่อแบบใดใส่ให้เบิ่งแหน่นะครับ ไอ้ กระป๋องใส่เหยื่อมันเป็นแบบใดให้เบิ่งแหน่นะครับผมก็อยากลงอยู่แต่ว่ามันสิบ่หมานนั่นตินะครับมันน้ำมันหลายแล้วมันเฮาลงไปใส่เป้าหมายเฮาบ่ได้ แต่อาจารย์กับพ่อใหญ่อ้น หลอกมันอยู่ในน้ำนะครับวันนี้บ่ได้ขี่เรือนะครับฝนตก 3-4 มื้อว่าหันทางเละนะครับเข้าไปบ่ได้ ก็เลยได้เอามอเตอร์ไซค์มานะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาแนะนำ วิธีใส่เหยื่อนะครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ มื้อนี้วานุได้ไส้เดือนเพ็ญมานะครับบ่แม่นขดก็มีขดปนมาเดี๋ยวสิให้เบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่า ขดกับเพ่นมันต่างกันจั่งใด นี่นะครับคือ ขวด บีทาเกน ขวดบีทาเกนเต็มขวดเลยนะฮะเจาะหูนะครับ เจาะหูน้อยๆนะครับอย่าเจาะหูใหญ่นะ เดี๋ยวไส้เดือนออกได้นะครับบ่ให้มันออก เอ้ยไส้เดือนเพ็ญมันเป็นจั่งใดนะครับ ไส้เดือนคดมันเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับ เบิ่งสองอย่างเลย เนี่ยนะครับ อันนี้คือไส้เดือนเพ็ญนะครับ ถ้าจับปุ๊บมันสิค่อยแต่สิหนีนะครับตัวแดงๆดอกนะครับไส้เดือนเพ็ญมันสิออกแดงๆนะครับ ส่วนไส้เดือนคดนะครับ พอเขาจับแล้ว มันสิคด ไอ้นี่ เนี่ยนะครับพอเขาซูนมันนะเสีย มันสิคดจังซี่เลย มันสิคดจังซี่เลยมันสิบ่ค่อยไปนะครับแต่ไอ้นี้ ถ้าเขาขุดในดินพอมันใหม่ๆนี่มันคดเลยนะ คดแข็งเกเรเลยครับเป็นก้อนจังซี่เลยนะครับ แต่อันนี้มันเอาออกมามันบ่มีดินอาศัยมันก็สิ ค่อยสิหนีคือกัน แต่ว่ามันก็สิมีขดอยู่จังซี่นะครับมันขดเห็นบ่ มันโตยาวนะเนี่ยนะถ้ามันยืดออกมันยาวนะครับ ตัวนี้น้อยยาวๆ แต่ถ้ามันขดเข่ามันโตอ้วน อ้วนสั่นนะครับ นี่ล่ะเขาก็ใส่เลยครับ ขวด ใส่เข้าไปเลย ก็ใส่จักครึ่งหนึ่ง ใส่จักครึ่งขวด บ่มีหยังหลายครับเอาใส่เลย เนี่ย ใส่เข้าไปเลย บ่ต้องหาวิธีหยังหลายนะ <laughs> ใส่ไปเลยนะครับ ดินบ่ต้องใส่นะดินบ่เอา ใส่มันได้จักครึ่งขวด เนี่ยนะครับ ใส่จักครึ่งขวดซ้ำนี่ก็ได้ ไม่ใส่อีกก็ได้เอา บ่ต้องใส่เต็มก็ได้ครับมันหาย <coughs> บ่รู้ว่าสิไปขุดไส้เดือนคดนะครับพอดีฝนตกนะครับไส้เดือนคดมันหายไปไสบุเบิด <laughs> น้ำมันท่วมคลองนะครับน้ำมันขึ้นท่วมคลองท่วมอันห้วยมัน หายไปไสบุบัดนี้คนหาจั่งใดก็บ่พ้อนะครับต้องรอให้น้ำในคลองมันบกนะครับ พอน้ำในคลองบกแล้วมันสิ ดินข้างบนมันแห้งมาเรื่อยๆแห้งมาเรื่อยๆมันก็สิค่อยๆลงมาหาน้ำ ใส่ก็ใส่จั่งใดใส่จั่งซี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปจั่งซี้เลยบ่มีหยังหลายเลยนะ ใส่เข้าไปจั่งซี้ ปึ๊บก็เอาไว้หน้าง่าหนาจั่งซี้ เอาไว้ในช่องง่าหนานะครับ อยู่จั่งใดก็สร้างมัน แค่นี้เอง แค่นี้เลย บ่มีหยังยากเลยนะครับ ปิดฝาท้าย มัดท้ายดีๆครับ อย่าฟ้าว มัดท้ายดีๆ บ่ต้องรีบ บ่ต้องร้อนนะครับ เพราะว่าถ้ามันออกได้ มันออกนำกันเบิด <laughs> มื้อนี้น่าจะได้ประมาณสามลูก น่าจะได้ดักประมาณสามลูก มีธุระหลายนะครับช่วงนี้ <laughs> จั่งซี้ ก็ใส่เข้าไปคือกันนะครับ ปิดฝาจั่งซี้ แค่นี้ล่ะครับ บ่มีหยังหลายเลย เอาเหล็กน้อยๆเจาะรูนะครับ อย่าให้มันออกได้นะครับ รูน้อยๆนะ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องใส่กันครับ เนี่ยครับ มันมีกอไผ่อยู่เนี่ยพี่น้อง นี่ครับ เราต้องเบิ่งหมายกัน <laughs> เข้าไปมันเข้าไปบ่ได้ โอ้ ถ้าได้ใส่เหง้าไผ่นี่แจ่มเลยนะ เอาตรงนี้แหละครับ <laughs> พี่น้อง โอ้ย มันบ่คือเฮือเนาะ ถ้าไปทางเฮือสิ อันนี้กว่านี้อยู่เด้เนาะ นี่ครับ มันบ่คือเรือนะครับ ไปคือเรือเราก็ได้ใส่อุ้มงามๆ ใต้นี่มีไม้บ่เนาะ มีไม้มีไหลบ่ โอ้ คือบ่เห็นมีไม้ <laughs> เป็นตาบ่ล่ะ เอาใส่อุ้มนี่ไว้ เนี่ย เอาใส่อุ้มนี่ไว้ดีกว่า ตื้นๆเลยครับงาน ต้องมัดเสือกไว้ที่สูงๆเติบ หาน้ำขึ้นครับ ด้วยความที่ลอบไม้นะครับ มันลอยน้ำนะครับ อย่าเผลอนะ เราต้องหาหยังคล้องไว้นะครับ หาอิหยังคล้องลอบบ่ให้มันลอยขึ้นนะครับ มีเครือก็เอาเครือมัดกันไว้ โอ้ น้ำ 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 แต่ว่าอย่าให้มันถึงดินนะครับ อย่าให้ลอบถึงดิน ป๊าด กุ้งครับพี่น้อง กุ้งตอมขา <laughs> จึกจักจึกจักเลย ป๊าด ใส่กุ้งก็ดีนะเนี่ยนะครับ ลอบอันนี้ใส่กุ้งได้นะครับ โอ้ กุ้งแทงขาจึกจักจึกจักเลย ตรงนี้หม่องงามเลยครับ แบบใดก็ใส่ไปก่อนครับ น้ำขึ้นบ่ โอ้ย หม่องงามเลย โอ้ย หม่องถืก ครับพี่น้องครับ โอ้ บ่เข้าจังหวะปานใดมื้อนี้ หกนะครับ หาหม่องใส่บ่ได้ครับ ค่ำแล้วด้วย ก็เลยใส่ไปเลย คันได้ก็ฟุกเติบแล้วมื้อนี้นะ <laughs> เข้าไปบ่ได้ครับ น้ำมันไหลอยู่พุ้นน่ะ อยู่ทางเลิกนะครับ น้ำมันยังสูงอยู่ โอ้ แต่สิได้บ่ได้เด้อบาดนี้เด้อ เอาเลยเด้อครับพี่น้องครับ ลุ้นนำกันนะครับ โอ้ หมายไหม หกบ่มีหม่องลงเลย แล้วก็บ่ไหลอีกต่างหากนะครับ เพราะยุ่ยๆ เอื่อยๆ เอ้ย เป็นสงสัยอยู่ อ่ะ <laughs> ครับ มันต้องถึงละนะครับ ไป กลับบ้านครับ เช้ามื้อใหม่นะครับ พี่น้องครับ หลายๆ เซียนถึงกับบ่นอุบเลยนะครับ น้ำรอบนี้ท่วมรอบหายไปเบิด ยังบ่มีผู้ใดได้ใส่นะ มีบ่าวหนูนะครับ หลังจากที่น้ำขึ้นมาท่วม ท่วมป่าท่วมหยังมาเลยนะครับ ลอบเอาบ่ได้กันจักคนนะครับ มีบ่าวหนูเหลือผู้เดียวนะครับ สี่ลูก ไปเบิ่งครับ เช้านี้สิหมานบ่หมานครับ ไปครับ มันเข้าหมายบ่ได้นะพี่น้องนะ หมายที่ผมเคยใส่เรือไปบ่ได้นะครับ ขี้ดินมันแฉะเป็นขี้ตม รถเข้าไปบ่ได้ ขี้คร้านย่าง มาเบิ่งครับ หม่องใหม่ บ่เหมาะปานใดครับ น้ำบ่ไหลข้างฝั่ง ต้องรออีกจัก 3 มื้อ 4 มื้อ จะสิลงไปถึงหม่องที่สิพอใส่ได้นะ อันนี้พี่น้องถามบ่าวหนูมาหลาย สงสัยกันหลายก็เลยอยากมาใส่ให้เบิ่งซื่อๆ นะครับ ได้น้อยได้หลายก็เอาละ ตามสมควร <laughs> ลงหลายอยู่ครับมื้อนี้ เป็นศอกเลยละ เอ้ย โอ้ ข้างโคกเลย โอ้ย มีอยู่ มีอยู่ จักโต โอ้ย คู่หนึ่ง สามโตครับ ได้สามโตพี่น้อง โอ้ บักใหญ่เลย โอ้ ว่าน้ำนิ่งๆ ว่าสิบ่มีโต มีอยู่ น้ำนิ่งก็ถืกตัวนี่ <laughs> พี่น้อง นี่ว่าแต่มีโตครับ สามโตบักใหญ่เลย โอ้ สองโตบักใหญ่ แต่ว่าอีกโตหนึ่งบ่ใหญ่ เหมือนจะมีปลาดุกพร้อมนะ แม่นบ่ หนึ่ง สอง สาม ถ้านับบ่ผิดก็สามนะครับ ป๊าด คือตัวใหญ่แท้ <laughs> โอเคครับ หลังแรกหมานแล้วครับ <laughs> พี่น้อง เกือบเป็นคางโคกนะพี่น้องเอ้ย จำไว้เสมอนะครับว่าเฮาอย่าใส่ถึงพื้น เดี๋ยวกะปูเข้า อันนี้ขนาดบ่ได้ถึงพื้นนะ มีปูตัวหนึ่ง อย่าให้กะปูเข้านะครับ จำไว้ดีๆเลย กะปูเข้าบ่ได้นะครับ มันก่อนมันสิเข้ามาคุมเฮาได้นะ มันค้ำโดนเติบนะ มันสิค้ำลึกๆจั่งซั้นล่ะ โดนเติบ มันถึงสิเข้าได้นะ บัดนี้จังหวะนั้นถ้าสมมุติว่ามีปลากระทิงอยู่ในหั้น มันออกได้เลย ปลากระทิงมันสิออกมาสวนกะปูออกมาเลย ตามนั้น ไปเบิ่งอีกสามหลัง บ่เหมาะปานใด <laughs> พี่น้อง น้ำบ่ไหลครับ เข้าบ่ได้ น้ำไหลลึกๆพุ้นนะ <laughs> ดากรอบโพเลย โอ้ย คือบ่น้อบัดนี้ เข้าบ่ได้ครับ เข้าบ่ฮอดหมาย ดากรอบโพเลย ข้างโคกเลย ดักไปซื่อๆนี่ โอ้ น้ำ โอ้ ปลาลด ปลาลดคือปลาหลาด ปลาหลาดน้อยตัวหนึ่ง <laughs> ข้างโคกพี่น้อง โอ้ย มันถืกดีอยู่นะ เนี่ยครับพี่น้อง ปลาหลาดน้อยตัวหนึ่ง กับกุ้งกับปลากดน้อย <laughs> โอ้ย มันมีปลาอยู่พี่น้องครับ เดี๋ยวน้ำลงกว่านี้ เดี๋ยวมาซ้ำใหม่ครับบ่เนี่ย เข้าบ่ได้ น้ำมัน พุ้นนะ เบิ่งปลาเอาพี่น้องเอ้ย สมมุติว่าเฮามีสองลูกนะ มัดใส่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์ ขี่ไปเลย เลาะฝั่งแม่น้ำไปเลยนะครับ หม่องใดน้ำไหลๆ น้ำไหลๆในป่าข้างฝั่งจักวาสองวานี่ ดักได้แน่นอนนะครับ ได้แน่นอนเลย ขนาดข้างโคกยังถืก <laughs> เออว่ะ ไปอีกสองหลังครับ ไปหล่อไปใส่เนาะ โอ้ โอ้ นี่ ขาเกลือ ตัวหนึ่งคือกัน บ่เหมาะปานใด ถืกสู่หลังอยู่ แต่ว่ามีตัวหนึ่ง บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ครับ <laughs> เดี๋ยวให้มันลงไปอีกก่อน ถ้าน้ำมันวนน่ะมันสิบ่ค่อยถึก ให้มันไหลไป ถึกนะครับเขาไปแล้ววนกลับมามันสิบ่ค่อยมีโตวันนี้รอบบอนุ สี่ลูก นะครับมีหลังหนึ่งหลังแรก มีหลังแหลกแหกมันก็มู นี่นะครับ อดสมอดสาเห็ดจักสี่ลูกพี่น้อง บัดนี้นะครับถ้า พี่น้องมันก็ผมอีกนะ มันก็ผมแบบ สมมุติว่ามีเหือนะ เหยื่อเนี่ยเราสามารถใส่กระเวนได้อีก นะครับใส่เลยหมักเลย นะครับเราเอาปลาออกแล้วเรา เอาไปหมักต่อถืออีกนะครับ มันถืออีหลีบนูเคยใส่มาแล้วนะครับ ใหญ่มองจากมองเก่าเขาเคยใส่เขาเอาไปหมักไว้ใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าเขาไปจังเสีย เขาขี่รถมาจังเสียขี่มอไซค์มาสิมันสิบ่ถนัดซ้ำเขามีเรือนะ ถ้ามีเรือปุ๊บเขายามแล้วเขาเอาปลาแล้ว เขาย้ายไปซุบใส่อุ้มใหม่นะครับ ก็สิมีโอกาสได้ยามมื้อแลงอีกยามมื้อแลงเขามายาม เขาก็ไปใส่หม้องใหม่ไปอีกจังเสียนะครับ แต่ว่ายามมื้อเช้าเขาบ่ได้เปลี่ยนเหยื่อให้นั่นล่ะเขาเอาไปหมักไว้ซื่อๆนะครับ โอเค สิมีหยังที่พี่น้องสงสัยอีกบ่ ตามนั้นนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี้พี่น้องครับ กะ เรียนรู้ไปนำกันนะครับบ่นูก็บ่แม่น ปรมาจารย์อีหยังขนาดนั้นนะครับบ่นูก็เรียนมาคือกันไปเรียนนำอาจารย์มานะครับ ก็เพิ่งประสบความสำเร็จปีนี้นะครับปีกายนี่ลองแล้วถูกแน่บ่ถูกแน่นะครับ มือถูกมือบ่ถูกมือถูกมือบ่ถูกบ่นูก็เลย บ่สามารถสิ ถ่ายทอดออกเป็นแบบ ปรมาจารย์แบบเป็นเซียนขนาดนั้นนะครับก็เลยบอกว่า เฮาเรียนรู้ไปนำกันนะครับตอนนี้บ่นูประสบความสำเร็จ ถูกทุกหลังเอาอยู่ทุกหลังนะครับหมาน ซุมื้อ ได้แล้วนะครับบ่นูก็สิเลยว่าสิ สามารถบอกพี่น้องได้เต็มปากว่าใส่แบบใดจังใดนะครับเฮ็ดแบบใดรอบ นั่นล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้เอาสำหรับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับบ๊ายบาย นึกว่าจะขายหนาซะแล้ว
ก็มีคุณสุทัศน์ คุณ
เอาไม่ออกใหญ่เกินนะ
อรัญญา
ไม่ออก
แซ่เตียว
ลงไปสิ มันใหญ่เกินแล้วมั้ง นี่เนี่ย 2-3 ตัวเนี่ย
แจกแตงโมนะครับแจกแตงโม
เบยเบิ่งไพ่หางพี่น้อง
ร่วมทำบุญ 1,000 บาท
เบย
คุณไกรสอน หง
โอ้ย
คุณไต
เขือดเลือด
ตัวใหญ่เหรอ
300 บาท
เขือดเลือด โอ้เบิ่งไพ่หางเบิด
ป๊า ด ตัวบักเอฟ ตัวบักเอฟเลยอ่ะ
ว้าดเบิ่งตัวนี้ เบิ่งตัวนี้ ปะโถ นักอึ้งตึงเลย
เฮ้ยเวียโทรศัพท์มาถ่ายเลย
นี่นี่โอ้จับบ่ขึ้น บ่ฮันเบิด <laughs> บ่ฮันเบิด
โอ้มันดีดไปแล้ว ว้าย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 
บ่ฮันเบิดอยู่นี่อีก สองโต
มาดูนี่ แรงเยอะเกิน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้
ถือทุหลังแต่ว่า มันน้ำมันบ่ไหล ถ้าน้ำไหลนี่โว้ยแจ่มเลย ปลาตาย เปลี่ยนปลาไหม หมดแล้ว ทำนี่แหละ ไม้บ่เหมาะมื้อนี้
อาจารย์ตัวใหญ่ๆขึ้นดิ
เบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งนี่
ตัวนี้
โอ้ย จับบ่อยู่ เอ้ย
ตัวบักเอฟเลยตัวนี้